สวัสดีครับทุกท่าน ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ใต้ท้องฟ้าที่มืดมิด มีเรื่องราวมากมายที่ถูกเล่าขาน เรื่องราวของสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ และหนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้น คือตำนานที่ถูกกล่าวขานกันในหมู่บุคลากรทางการบิน เรื่องราวที่ทั้งน่าสะพรึงกลัว และน่าเศร้าใจในเวลาเดียวกัน เรื่องราวของเที่ยวบินที่ สี่ศูนย์หนึ่ง สายการบิน Eastern Airlines เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีคริสตศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า เป็นค่ำคืนก่อนวันสิ้นปี บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข ผู้คนมากมายกำลังเดินทางเพื่อกลับไปหาครอบครัว ไปเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุข เครื่องบินลำหนึ่ง แบบ Lockheed แอล หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่ง TriStar ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่ทันสมัย และปลอดภัยที่สุดในยุคนั้น ได้ทะยานขึ้นจากสนามบินนานาชาติ จอห์น เอฟ เคนเนดี ในนิวยอร์ก มุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่เมืองไมอามี รัฐฟลอริดา บนเครื่องบินลำนั้นมีผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชีวิต และลูกเรืออีก สิบสาม คน ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามปกติ เป็นเที่ยวบินธรรมดาเหมือนกับทุกๆวัน ผู้ควบคุมเครื่องบินในวันนั้น คือกัปตันโรเบิร์ต อัลบิน ลอฟ หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าบ๊อบ เขาเป็นนักบินที่มากด้วยประสบการณ์ ชั่วโมงบินสูง เป็นที่เคารพของเพื่อนร่วมงาน ข้างกายของเขาคือนักบินผู้ช่วย อัลเบิร์ต จอห์น สต็อกทิล และวิศวกรประจำเครื่อง โดนัลด์ หลุย เรโป หรือที่ใครๆก็เรียกว่า ดอน ดอนเป็นคนอารมณ์ดี เป็นที่รักของทุกคน เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเครื่องบินไทสตราลำนี้เป็นอย่างดี อาจจะเรียกได้ว่าเขารู้จักเครื่องบินลำนี้ดีกว่าใครๆ เที่ยวบินดำเนินไปอย่างราบรื่น ผู้โดยสารบางคนหลับไหล บางคนอ่านหนังสือ บางคนพูดคุยกันเบาๆ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินต่างก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่างขมักเขม้น ไม่มีใครคาดคิดว่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ชะตากรรมของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เมื่อเครื่องบินเริ่มลดระดับ เพื่อเตรียมลงจอดที่สนามบินนานาชาติไมอามี ทุกอย่างก็ยังคงเป็นปกติ จนกระทั่งเมื่อนักบินผู้ช่วย สต็อกทิล ดึงคันโยกเพื่อกางล้อ เขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ไฟสัญญาณที่ควรจะสว่างเป็นสีเขียว เพื่อยืนยันว่าล้อหน้าของเครื่องบินได้กางออกและล็อกเข้าที่เรียบร้อยแล้ว มันกลับไม่สว่างขึ้น ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนจะไม่น่ามีอะไรร้ายแรง ไฟสัญญาณดวงเล็กๆ เพียงดวงเดียว ที่มืดดับไป ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม กัปตันลอฟตัดสินใจยกเลิกการลงจอด และนำเครื่องบินบินวนกลับขึ้นไปที่ระดับความสูง สองพัน ฟุต เพื่อแก้ไขปัญหา เขาแจ้งไปยังหอบังคับการบิน ว่าพวกเขากำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับไฟสัญญาณของล้อหน้า และต้องการเวลาเพื่อตรวจสอบ ในห้องนักบิน บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้น นักบินทั้งสามคน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งที่บังเอิญโดยสารมาในห้องนักบินด้วย ต่างก็พยายามหาสาเหตุของปัญหา พวกเขาพยายามขยับหลอดไฟ ตรวจสอบแผงวงจร ทุกสายตา ทุกสมาธิ จดจ่ออยู่กับไฟสัญญาณดวงนั้นดวงเดียว สต็อกทิลพยายามจะถอดหลอดไฟเจ้าปัญหาออกมา แต่ดูเหมือนว่ามันจะติดขัด เขาพยายามอยู่ครู่หนึ่ง ในขณะที่กัปตันลอฟก็หันไปสั่งให้วิศวกร โดนัลเรโป ลงไปในช่องใต้ห้องนักบินที่เรียกว่าเฮลโฮหรือช่องนรก เพื่อตรวจสอบด้วยสายตาว่าล้อหน้านั้นได้กางออกสุดจริงหรือไม่ ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่า คันบังคับเครื่องบินได้ถูกขยับไปเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะกัปตันลอฟเผลอไปโดนมันโดยไม่ตั้งใจ ในตอนที่เขาหันไปคุยกับเรโป การขยับเพียงเล็กน้อยนั้น ส่งผลให้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือออโต้ไพลอตถูกปลดออกโดยที่ไม่มีใครรู้ตัว เครื่องบินซึ่งตอนนี้ไม่มีใครควบคุม เริ่มค่อยๆ ลดระดับลงอย่างช้าๆ ช้ามากจนไม่มีใครในห้องนักบิน รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง พวกเขาจดจ่ออยู่กับปัญหาตรงหน้า ปัญหาของหลอดไฟที่ราคาไม่กี่ดอลลาร์ จนลืมไปว่าพวกเขากำลังควบคุมเครื่องบินยักษ์ ที่บรรทุกชีวิตผู้คนอีกร้อยกว่าชีวิต อยู่บนท้องฟ้าที่มืดมิด เสียงสัญญาณเตือนระดับความสูงดังขึ้นเบาๆเป็นเวลาครึ่งวินาที แต่เนื่องจากดอนเรโป ซึ่งนั่งอยู่ใกล้กับลำโพงของสัญญาณเตือนมากที่สุด ได้ลงไปอยู่ในช่องใต้ห้องนักบินแล้ว จึงไม่มีใครได้ยินเสียงนั้นเลย
เครื่องบินยังคงลดระดับลงเรื่อยๆ อย่างเงียบเชียบ ผ่านความมืดมิดของอุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกลดส์ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ ที่ไม่มีแสงไฟใด ๆ จากพื้นดินเบื้องล่างทำให้นักบินไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า พวกเขากำลังเข้าใกล้พื้นดินทุกขณะ จนกระทั่งนักบินผู้ช่วย สต็อกทิลเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นความผิดปกติ เขาเหลือบไปเห็นมาตรวัดความสูง และอุทานออกมาด้วยความตกใจ เราทำอะไรกับระดับความสูงหรือเปล่า กัปตันลอฟหันมาถาม อะไรนะ เรายังอยู่ที่ระดับ สองพัน ฟุตใช่ไหม สต็อกทิลถามด้วยน้ำเสียงที่สับสน แต่มันสายเกินไปแล้ว วินาทีต่อมา ปลายปีกด้านซ้ายของเครื่องบิน ก็กระแทกเข้ากับพื้นดิน เครื่องบินไทรสตาร์ลำยักษ์ที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียการควบคุม มันไถลไปกับพื้นโคลน แตกออกเป็นชิ้นๆ ชิ้นส่วนของเครื่องบินและร่างของผู้โดยสาร กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ในรัศมีหลายร้อยเมตร ความเงียบเข้าปกคลุมพื้นที่ มีเพียงเสียงของสายลม และเสียงของสิ่งมีชีวิตในบึงที่ดังขึ้นมาแทนที่ โศกนาฏกรรมในคืนนั้น ได้พรากชีวิตผู้คนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด คน รวมถึงกัปตันบ็อบ ลอฟท์และวิศวกรดอนเรโป ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนนักบินผู้ช่วยอัลเบิร์ต สต็อกทิลเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา เรื่องราวควรจะจบลงที่ตรงนั้น เป็นเพียงอุบัติเหตุที่น่าเศร้าที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ หรือที่เรียกว่า human error คณะกรรมการความปลอดภัยทางการขนส่งแห่งชาติ หรือ เอ็น ที เอส บี ได้สรุปสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ว่า เกิดจากการที่ลูกเรือให้ความสนใจกับปัญหาไฟสัญญาณของล้อหน้ามากเกินไปจนละเลยการควบคุมเครื่องบิน และไม่สามารถตรวจจับการลดระดับของเครื่องบินได้ทันเวลา เป็นบทเรียนราคาแพง ที่วงการการบินทั่วโลกต้องจดจำ แต่แล้วเรื่องราวก็ไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น หลังจากโศกนาฏกรรม สายการบิน Eastern Airlines ได้ทำการเก็บกู้ซากเครื่องบิน ชิ้นส่วนบางชิ้นที่ยังอยู่ในสภาพดีและสามารถใช้งานได้ ได้ถูกถอดออกมาเพื่อนำไปใช้เป็นอะไหล่สำหรับเครื่องบิน แอล ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง TriStar ลำอื่น ๆ ในฝูงบินเดียวกัน ซึ่งเป็นขั้นตอนปฏิบัติที่เป็นปกติในวงการการบิน เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวลี้ลับ ที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา ไม่นานหลังจากนั้น ก็เริ่มมีข่าวลือแปลกๆ แพร่สะพัดในหมู่พนักงานของสายการบิน ทั้งนักบิน พนักงานต้อนรับ และช่างเครื่อง พวกเขาเริ่มพูดถึงการปรากฏตัวของร่างปริศนา บนเครื่องบินไทรสตาร์ลำอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บนเครื่องบินลำที่มีการนำชิ้นส่วนจากเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง มาติดตั้ง ร่างที่พวกเขาเห็นมักจะเป็นชายในเครื่องแบบนักบิน หรือวิศวกร บางครั้งพวกเขาปรากฏตัวขึ้นเงียบๆ นั่งปะปนอยู่กับผู้โดยสารในที่นั่งชั้นหนึ่ง หรือบางครั้งก็ปรากฏตัวในห้องนักบิน หรือในครัว พยานหลายคนที่เคยทำงานร่วมกับบ็อบ ลอฟและดอน เรโป ยืนยันว่าร่างที่พวกเขาเห็น คือวิญญาณของเพื่อนร่วมงานที่เสียชีวิตไปในโศกนาฏกรรมครั้งนั้น มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้ง เกิดขึ้นบนเที่ยวบินที่มุ่งหน้าไปยังไมอามี พนักงานต้อนรับหญิงคนหนึ่งกำลังตรวจนับจำนวนผู้โดยสารในชั้น First Class เธอเห็นชายคนหนึ่ง สวมเครื่องแบบกัปตันของสายการบินอีสเทิร์นนั่งอยู่ในที่นั่ง เธอนึกว่าเป็นกัปตันของเที่ยวบินนั้น จึงเข้าไปพูดคุยด้วย แต่ชายคนนั้นกลับนั่งนิ่งไม่ตอบสนอง เธอรู้สึกกังวล จึงไปแจ้งให้กัปตันของเที่ยวบินนั้นทราบ เมื่อกัปตันเดินมาดู เขาก็ต้องตกใจจนหน้าซีด เพราะชายในเครื่องแบบที่นั่งอยู่นั้น คือกัปตันบ็อบ ลอฟเพื่อนของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว ในขณะที่เขากำลังยืนตะลึงอยู่ ร่างของกัปตันลอฟก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาของเขา และพนักงานต้อนรับอีกสองคน เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวให้กับลูกเรือเป็นอย่างมาก จนทำให้เที่ยวบินนั้นต้องถูกยกเลิกไปในที่สุด อีกเรื่องหนึ่งที่โด่งดังไม่แพ้กัน คือเรื่องราวของวิศวกรดอนเรโป มีรายงานว่าพนักงานต้อนรับคนหนึ่ง บนเครื่องบินไทรสตาร์ลำหนึ่ง หมายเลขเครื่อง สามหนึ่งแปด ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่ามีการนำชิ้นส่วน โดยเฉพาะเตาอบในครัว มาจากซากของเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง
ในระหว่างที่เธอกำลังอุ่นอาหาร เธอเหลือบไปเห็นใบหน้าของชายคนหนึ่ง ปรากฏขึ้นมาลางๆ ที่หน้าต่างของเตาอบ เธอตกใจมาก จึงรีบเรียกเพื่อนพนักงานอีกสองคนมาดู ทั้งสามคนเห็นใบหน้าของชายคนนั้นอย่างชัดเจน และใบหน้านั้นก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า ระวังไฟไหม้บนเครื่องบินลำนี้ เมื่อสิ้นเสียงนั้น ใบหน้าก็หายไป ลูกเรือทั้งสามคนต่างก็รู้สึกหวาดกลัว แต่ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนเสียสติ แต่แล้ว ในเที่ยวบินขากลับจากเม็กซิโก มุ่งหน้าสู่นิวยอร์ก เครื่องยนต์ตัวหนึ่งของเครื่องบินลำนั้น ก็เกิดขัดข้องขึ้นมาจริงๆ และเกือบจะเกิดไฟไหม้ นักบินสามารถนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัย แต่เหตุการณ์นี้ก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อในคำเตือนของวิญญาณดอนเรโป มีรายงานการพบเห็นดอนเรโปอีกหลายครั้ง บางครั้งเขาปรากฏตัวในห้องนักบิน และชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องของอุปกรณ์บางอย่าง ที่อาจจะนำไปสู่อันตรายได้ เหมือนกับว่า เขายังคงทำหน้าที่วิศวกร คอยดูแลความปลอดภัยของเครื่องบิน แม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม กัปตันคนหนึ่งเล่าว่า ในขณะที่เขากำลังทำการตรวจสอบเครื่องบินก่อนขึ้นบิน หรือที่เรียกว่า pre-flight check เขาก็ได้พบกับวิศวกรคนหนึ่ง ที่กำลังง่วนอยู่กับการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ วิศวกรคนนั้น หันมายิ้มให้เขา แล้วบอกว่า ไม่ต้องห่วง ผมตรวจดูให้หมดแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยดี กัปตันรู้สึกคุ้นหน้าวิศวกรคนนั้นมาก แต่ก็นึกไม่ออกว่าเป็นใคร จนกระทั่งเขาเดินออกมา และได้เห็นรูปถ่ายของดอนเรโป เขาถึงกับขนลุก เพราะชายที่เขาเพิ่งคุยด้วยเมื่อครู่นี้ คือดอนเรโปอย่างไม่มีผิดเพี้ยน เรื่องราวเหล่านี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วจากปากต่อปาก ในตอนแรก ผู้บริหารของสายการบิน Eastern Airlines พยายามที่จะปิดข่าว พวกเขากลัวว่าข่าวลือเรื่องผี จะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือของสายการบิน มีการสั่งห้ามพนักงานไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้ ใครก็ตามที่ฝ่าฝืนอาจจะถูกพักงาน หรือถูกส่งไปประเมินสภาพจิต แต่แล้วยิ่งพยายามปิด ข่าวลือก็ยิ่งแพร่กระจายออกไป พนักงานหลายคนเลือกที่จะเล่าเรื่องราวที่พวกเขาประสบพบเจอ ให้กับนักข่าวและนักเขียน จอห์น จี ฟูลเลอร์ ซึ่งต่อมาเขาได้รวบรวมเรื่องราวเหล่านี้ และตีพิมพ์เป็นหนังสือที่ชื่อว่า The Ghost of Flight สี่ศูนย์หนึ่ง หรือวิญญาณแห่งเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง หนังสือเล่มนี้กลายเป็นหนังสือขายดี และทำให้เรื่องราวของวิญญาณลูกเรือเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง โด่งดังไปทั่วโลก มีการสร้างเป็นภาพยนตร์โทรทัศน์ แล้วเรื่องราวนี้ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในตำนานเรื่องผีที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน แน่นอนว่าเมื่อมีเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ก็ย่อมต้องมีคำอธิบายในมุมมองของวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยา เราจะมาสำรวจทฤษฎีต่างๆ ที่พยายามจะอธิบายปริศนาของเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง ทฤษฎีที่อาจจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ซ่อนอยู่ ทฤษฎีแรกคือทฤษฎีทางจิตวิทยาที่เรียกว่า อุปทานหมู่ หรือ mass hysteria หลังจากโศกนาฏกรรมที่น่าสะพรึงกลัวของเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นเรื่องปกติที่พนักงานของสายการบินอีสเทิร์น โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานบนเครื่องบินรุ่นเดียวกัน และผู้ที่รู้จักกับลูกเรือที่เสียชีวิต จะเกิดความรู้สึกสะเทือนใจ ความเครียด และความหวาดกลัว
เมื่อประกบกับข่าวลือที่เริ่มแพร่สะพัดอาจจะนำไปสู่สภาวะทางจิต ที่ทำให้คนกลุ่มใหญ่เริ่มมีอาการหรือมองเห็นในสิ่งเดียวกัน โดยที่ไม่ได้มีอยู่จริง สมองของมนุษย์ ความรู้สึกเหล่านี้ มีความสามารถในการสร้างภาพ หรือตีความสิ่งต่างๆ ตามความเชื่อหรือความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในใจ เสียงที่ดังผิดปกติในเครื่องบิน เงาที่วูบไหว หรือแม้แต่ใบหน้าที่สะท้อนบนพื้นผิวมันวาว อาจจะถูกตีความไปว่า เป็นการปรากฏตัวของวิญญาณ เมื่อมีคนหนึ่งเริ่มเชื่อ และเล่าต่อๆกันไป ความเชื่อนั้นก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และแพร่กระจายไปในวงกว้าง เหมือนกับโรคระบาด พนักงานต้อนรับที่เหนื่อยล้าจากการทำงานบนเที่ยวบินที่ยาวนาน ในสภาพแวดล้อมที่ปิด และมีความกดอากาศสูง อาจจะเกิดภาพหลอนได้ง่ายกว่าปกติ เมื่อได้ยินเรื่องราวของวิญญาณ จิตใต้สำนึกของพวกเขาก็อาจจะสร้างภาพเหล่านั้นขึ้นมา โดยที่พวกเขาเองก็เชื่ออย่างสุดใจว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อีกทฤษฎีหนึ่งที่ใกล้เคียงกัน คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Pareidolia หรือ Pareidolia Pareidolia คือแนวโน้มของสมองมนุษย์ ในการมองเห็นรูปแบบที่คุ้นเคย เช่น ใบหน้า ในสิ่งของที่ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน เช่น ก้อนเมฆ ลายไม้ หรือในกรณีนี้อาจจะเป็นเงาสะท้อนบนหน้าต่างเตาอบ สมองของเราถูกวิวัฒนาการมาให้จดจำใบหน้าเพื่อการอยู่รอด ดังนั้นเมื่อเราเห็นลวดลายที่คลุมเครือ สมองก็จะพยายามจับคู่มันกับใบหน้าที่เราเคยเห็น อาจจะเป็นไปได้ว่า พนักงานต้อนรับที่เห็นใบหน้าของดอนเรโปในเตาอบ จริงๆ แล้ว เธออาจจะเห็นเพียงแค่คราบสกปรก หรือแสงสะท้อนที่ผิดเพี้ยน แต่สมองของเธอซึ่งกำลังอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียด และได้รับอิทธิพลจากข่าวลือ ได้ตีความภาพนั้นออกมาเป็นใบหน้าของเพื่อนร่วมงานที่เสียชีวิตไป ทฤษฎีเหล่านี้ฟังดูมีเหตุผล และสามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่ง มันปฏิเสธการมีอยู่ของวิญญาณ และชี้ว่าทุกอย่างเป็นผลมาจากกลไกการทำงานของสมอง และความเปราะบางของจิตใจมนุษย์ เมื่อต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรม แต่คำถามที่ยังคงอยู่ก็คือ ทำไมคำเตือนของวิญญาณเหล่านั้น จึงกลายเป็นความจริงขึ้นมา ทำไมการปรากฏตัวของเขาจึงมักจะนำไปสู่การค้นพบข้อบกพร่องของเครื่องยนต์ ที่อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงได้ นี่คือจุดที่คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ เริ่มที่จะสั่นคลอน และทำให้เราต้องหันไปพิจารณาทฤษฎีที่อยู่เหนือกว่าขอบเขตของวิทยาศาสตร์ ทฤษฎีที่สองเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและวัตถุ มีความเชื่อที่ว่าวัตถุต่างๆ สามารถเก็บรักษาพลังงานหรือความทรงจำของเหตุการณ์ที่รุนแรงที่เคยเกิดขึ้นกับมันได้
ในกรณีของเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินที่ตก ได้ผ่านประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว ความตาย ความเจ็บปวด ความกลัว พลังงานด้านลบเหล่านี้อาจจะยังคงฝังอยู่ในชิ้นส่วนเหล่านั้น เมื่อชิ้นส่วนเหล่านี้ถูกนำไปติดตั้งบนเครื่องบินลำอื่น พลังงานที่ตกค้างอยู่ ก็อาจจะแสดงตัวออกมาในรูปแบบของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และที่สำคัญกว่านั้น ไม่ใช่แค่พลังงานของเหตุการณ์ แต่เป็นพลังงานของจิตวิญญาณ บ็อบ ลอฟและดอน เรโป เป็นลูกเรือที่รักในอาชีพของตนเอง พวกเขาทุ่มเทชีวิตให้กับการบิน โดยเฉพาะดอน เรโป ที่ผูกพันกับเครื่องบินไทรสตาร์เป็นอย่างมาก
เป็นไปได้หรือไม่ว่า จิตวิญญาณของพวกเขา ซึ่งยังคงมีความห่วงใยในความปลอดภัยของเครื่องบินและผู้โดยสาร ได้ผูกติดอยู่กับชิ้นส่วนของเครื่องบินที่พวกเขารัก การปรากฏตัวของพวกเขา จึงไม่ใช่การมาหลอกหลอน แต่เป็นการมาเพื่อเตือนภัย เพื่อทำหน้าที่ที่พวกเขาไม่สามารถทำได้สำเร็จในเที่ยวบินสุดท้ายของชีวิต พวกเขาอาจจะกำลังพยายามไถ่บาปจากความผิดพลาด ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมาย ด้วยการปกป้องเครื่องบินลำอื่นๆ ไม่ให้ประสบชะตากรรมเดียวกัน แนวคิดนี้อาจจะฟังดูเหมือนนิยาย แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในเรื่องของพลังงานและชีวิตหลังความตาย มันคือคำอธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น มีเรื่องเล่าว่า รองประธานของสายการบินอีสเทิร์นคนหนึ่ง ซึ่งในตอนแรกไม่เชื่อเรื่องผี และมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เขาตัดสินใจขึ้นเครื่องบินลำที่มีปัญหา เพื่อพิสูจน์ให้พนักงานเห็นว่าไม่มีอะไรน่ากลัว ในระหว่างเที่ยวบิน เขาได้พูดคุยกับชายในเครื่องแบบกัปตันที่นั่งอยู่ข้างๆเขา เขาคุยกันอย่างถูกคอเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ นาที จนกระทั่ง เขารู้สึกเอะใจ และตระหนักได้ว่า กัปตันที่เขาคุยด้วยนั้น คือกัปตันบ็อบ ลอฟ เมื่อเขารู้ตัว ร่างของกัปตันลอฟก็หายวับไป เหตุการณ์นี้ทำให้รองประธานคนนั้น เปลี่ยนความคิดไปโดยสิ้นเชิง และเชื่อกันว่า นี่คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้ผู้บริหารของสายการบิน ตัดสินใจที่จะยุติเรื่องราวทั้งหมด ในที่สุด สายการบิน Eastern Airlines ก็ได้ตัดสินใจที่จะถอดชิ้นส่วนทั้งหมดที่มาจากซากของเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง ออกจากเครื่องบินทุกลำในฝูงบิน และหลังจากนั้น เรื่องราวการปรากฏตัวของวิญญาณ กัปตันบ็อบ ลอฟ และวิศวกรดอน เรโป ก็ค่อยๆเงียบหายไป ราวกับว่าเมื่อชิ้นส่วนเหล่านั้นถูกนำออกไป ดวงวิญญาณของพวกเขาก็ได้รับการปลดปล่อย และเดินทางไปสู่สุคติ เรื่องราวของวิญญาณแห่งเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง ได้ทิ้งคำถามมากมายไว้เบื้องหลัง มันเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของนักเขียน เพื่อสร้างความตื่นเต้นหรือไม่ มันเป็นเพียงแค่ อุปทานหมู่ที่เกิดจากความกลัวและความเศร้าโศกของกลุ่มคนที่ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมหรือไม่ หรือว่ามันคือหลักฐานที่บ่งชี้ว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง และดวงวิญญาณของผู้ที่จากไปยังคงสามารถสื่อสารและปกป้องผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ ไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่แน่ชัดได้ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร เรื่องราวของเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง ก็ได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของชีวิต และความสำคัญของความไม่ประมาท มันสอนให้เรารู้ว่า ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้ และในขณะเดียวกัน มันก็ได้เปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ของโลกอีกมิติหนึ่ง โลกที่เรายังไม่เข้าใจ โลกของสิ่งที่มองไม่เห็น แต่บางทีอาจจะกำลังเฝ้ามองเราอยู่ตลอดเวลา ทุกวันนี้ แม้ว่าสายการบิน Eastern Airlines จะปิดตัวไปแล้ว แต่ตำนานของวิญญาณแห่งเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง ก็ยังคงถูกเล่าขานในหมู่คนการบิน และผู้ที่สนใจในเรื่องราวลี้ลับ มันเป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างความจริงที่น่าเศร้า และความลึกลับที่น่าค้นหา ในค่ำคืนที่ท่านกำลังเดินทางโดยเครื่องบินท่ามกลางความมืดมิด เหนือหมู่เมฆ ลองมองออกไปนอกหน้าต่าง หรือสังเกตผู้คนรอบข้าง ท่านอาจจะไม่ได้อยู่ลำพังอย่างที่ท่านคิด อาจจะมีใครบางคนในเครื่องแบบ ที่กำลังเฝ้ามอง และดูแลความปลอดภัยของท่านอยู่ จากอีกมิติหนึ่งก็เป็นได้ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ราตรีสวัสดิ์ครับ